อืม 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 โอ้ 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 เมื่อคืนคงดื่มมากไป อืม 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 โอ้ อืม อา อา โอ้ อืม มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง เป็นภาพลวงตา แค่ภาพลวงตาแน่ๆ
จ๊ะเอ๋ซานซาน
เออสวัสดีค่ะ
อืมเอ๊ะ คนที่มาส่งหนูที่บ้านเมื่อคืนใช่แฟนหนูหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ
เขาทั้งหล่อทั้งสูงเป็นผู้ชายที่ perfect จริงๆจำไว้ให้ดีล่ะ เขามีรถด้วยท่าทางจะเป็นคนรวยใช่ไหมจ๊ะ หนูนี่โชคดีจริงๆโชคดีจริงๆเลย
เรื่องจริงสินะ จบกัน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 เป็นเรื่องจริงอ่ะ มันเป็นเรื่องจริงอ่ะแย่แล้ว สวงอี้ สวงอี้ช่วยด้วย
ตกใจหมดเลยเออเดี๋ยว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 นี่ผีเข้าใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงออกไปเดินเล่นแต่เช้าอะฮะฉันยังมีร่างนิยายที่ต้องเขียนอีกฉันไปด้วยไม่ได้หรอกนะ
สวงอี้
โอ้ย พรุ่งนี้มีกำหนดส่งแล้วด้วยอ่ะอืม
คือว่า
อืม ว่ามาสิ
อืม อืม ไม่เป็นไร เธอทำงานไปเถอะ รอเธอว่างก็ได้
เฮ้ยนี่สุซันซาน เธออย่ามาหยุดไว้ครึ่งๆกลางๆนะอยากถามอะไรก็ถามมาสิฉันเนี่ยนะเกลียดคนแบบนี้ที่สุดเลย